สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้ก็จะเป็นคลิป
EP 2
ที่ทุกคน EP 2 ที่ทุกคนรอคอยนะคะ ก็คือที่น้องจะสร้างบ้านให้กับพี่ซันนั่นเอง
ใช่
ก็ทุกคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าอันนี้น้องจะมาสร้างให้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นแบบ น้องซินก็จะมาสร้างบ้านให้พี่ซัน
โหดูน้องซินสิขุดลึกมากเลยอะเห็นไหม
ไม่เผื่อใส่สีอะไรด้วย
อ๋อ
อันนี้ก็คือเราอุดรูด้วยสีแดงไปก่อนนะ
ได้
นี่เรามาเลือกกันเถอะ พี่ซันจะเอาเป็นสีแบบไหนดี อุ๊ย มีใหม่ด้วย แต่ว่ายังดีกว่า
เอาเดี๋ยวพี่ซันขอเอาเพชรนะ เพชรฟ้านะ
โอเค ได้เลย
เพชรฟ้า ขอบล็อกเพชรนะ
นี่เป็นพื้นใช่ไหม
ใช่เอาเป็นพื้น
อ๋อ เวลาเราปิดมันจะได้สว่างนะทุกคน
ใช่ จริงๆมันก็ควรมีบันไดด้วยนะ
คือแบบ
บันไดใจ
EP 2 เราก็แบบ ลงติดกับ EP 1 เลยนะทุกคน
ใช่ อาจจะสร้างบันได
อุ๊ย เริ่มมืดแล้ว ช่วงนี้เราก็จะแบบขอแบบทำแบบ เราต้องใช้ พลุอันเนี้ยเพื่อให้มันแบบสว่างอยู่ตลอดเอ้า
เอ้าฝนก็ดันตกนะคะ
คือแบบเราต้องใช้นะทุกคน เพราะว่ามันก็จะได้แบบเป็นการที่สะดวกในเวลาสร้างบ้านเนาะ มันก็จะได้ไม่มีอะไรมา
รบกวน
แบบตอนกลางคืนมันก็จะมืดไงทุกคน
บันได เดี๋ยวค่อยสร้าง
สร้างพื้นไปก่อน
ใช่ เดี๋ยวบันไดค่อยสร้างที่หลัง
อันนี้ก็อาจจะเป็น บ้านที่ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ
ขนาดกลางๆ
ก็จะมีแค่แบบ ก็แบบมีแค่แบบโซนๆห้องเดียวอะไรอย่างนี้ ก็จะแบบก็บ้านก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าน้องซินจะสร้างให้พี่ซัน หลังจากที่เคยสร้างบ้านเองกันมาเยอะ มากๆแล้วนะคะ
ใช่ บางส่วนผมก็สร้างเอง
คือแบบตอนนี้เราก็เล่นแต่เกมซ้ำๆเดิมๆ แล้วถ้าทุกคนเบื่อแล้วก็อยากให้เราเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ เพราะว่าเราก็แบบไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย ก็กดรัวๆ อุ้ย อุ้ย ขุดออกก่อน ดูสิสวยมากเลยนะคะ มันจะแบบเปล่งประกายมากๆเลย อุ้ย เสียงไก่ร้อง
อาจจะมีบางช่วงที่เราอาจจะหยุดคลิปไปบ้างนะครับ
เพราะว่าเราก็แบบ
อาจจะนานเกิน
นี่นะเราก็แบบขอหยุดคลิปไปก่อนนะ แล้วขอมาเจอกันตอนที่เราทำเสร็จแล้วนะ นี่ตอนนี้เราก็ทำเสร็จหมดแล้วนะดูสิ
ทำพื้นเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราจะบิน ว้าว สวยมากๆเลย
แล้วก็มีเตียงพวกเตียงนอน อะไรวะเนี่ย
แต่ว่าเราต้องสร้างกำแพงก่อนนะ กำแพงจะเอาเป็นสีอะไรดีนะ
เดี๋ยว ขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้น
นี่ก็จะเป็นสีพวกนี้ เอาสีอะไรดี สีฟ้าอ่อน โอเคทุกคน นี่ เอ๊ะ เราไม่ขุดดีกว่า นี่ก็จะเป็นกำแพงของเรา คือแบบช่วงนี้เราก็จะแบบ ไม่ค่อยได้ตัดคลิปนะคะ เพราะแบบ เมมมันเต็ม เพราะว่า เราก็ขี้เกียจตัดด้วยเนาะ เพราะว่าใช้เวลานาน แล้วก็เหนื่อยนะคะ อุ้ย เดี๋ยวกดไม่ได้ แล้วก็จะสร้างเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ เผื่อเราจะมีกระจก ต่อไปนี้เดี๋ยว ซันก็จะแบบออกแบบเองเลยนะคะ คลิปหน้าพี่ซันก็อาจจะแบบไม่มาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คลิปหน้าน้องซินจะมาตกแต่งบ้านใต้ดินนะครับ
ใช่ ให้สวยๆไปเลย
คลิปนี้ลงวันไหน
ว้าว เพชรแบบสว่างมากๆเลยนะคะ สวยมาก อุ้ย กดไม่ได้อีกแล้วทุกคนนะ เย่มันเป็นอะไรไม่รู้มันต้องไปใกล้ๆใช่ไหม ถ้าทุกคนอยากให้เราเล่นเกมอะไรก็แบบคอมเมนต์มาได้เลยนะ เพราะว่าแบบ เราจะพูดอีกครั้งนะ เพราะว่าคือเราไม่มีไอ คือเราไม่มีเกมที่จะเล่นเลย คือเราก็เล่นแต่มินิเวิร์อะไรอย่างเงี้ยที่เราเคยพูดนะ คือถ้าทุกคนเบื่อทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะว่า เราควรเล่นเกมอะไรดี หรือทุกคนอยากให้เราเล่นเกมอะไรนะ อุ้ย หรือไม่ก็ทุกคนอยากให้เราทำคลิปแนวไหนอ่ะ ถ้าคอมเมนต์มาได้เลยนะ
เรามี
หรือทุกคนอาจจะเบื่อการแคสเกม แล้วเราอาจจะทำเป็นแนวอื่นก็ได้
อาจจะเป็นพวกกินสอนทำอาหาร แล้วก็ไปเที่ยว
ใช่
อะไรแบบเนี้ย
ที่แบบแต่เราก็แบบชอบเล่นเกมแล้วเราก็จะแบบแคสเกมแบบนี้นะคะ แต่ว่า บางครั้งอ่ะเราก็จะแบบ
เนี่ยบล็อกสี่เหลี่ยม
ว่า คือเราบางครั้งในการเล่นเกมแล้วก็จะแบบ แค่มาเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบไม่พูดนะคะ
อาจจะมีคลิป ช่วงนี้ก็เราอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่เพราะว่า
มันไม่ค่อยว่าง
มันไม่ค่อยมันขี้เกียจอะ
มันไม่ได้ขี้เกียจหรอกก็คือไม่รู้จะทำอะไรดีอะไรเงี้ย
ใช่ช่วงนี้อาจจะหยุดไปบ้าง
เดี๋ยวเราขอหยุดคลิปแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่นะคะทุกคนแล้วก็ทำตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็จะมาทำตรงนี้ต่อนะ นี่นะคะเราก็ทำเสร็จแล้วกำแพงของเราแต่ตอนนี้รู้สึกว่า จะเริ่มมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ถ้าเอาพลุอันนี้
เย็นอยู่ จุดไม้จุดไม้จุดไม้มันเนี่ย
โอเคตอนนี้ก็แบบ เราก็จุดพลุกันแล้วเนาะ
ต่อไปเราจะมาทำ อะไรเอ่ย
ว้าย โอ้ยทุกคนมันกดผิดอ่ะ ไม่เป็นไร
อ๋อมันยังถือ
นี่ บ้านของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยไหมล่ะ
ต่อไป
อันนี้เราก็จะมาทำบันได
บันไดนะคะ
ก่อน
หาบันไดก่อน
โอเค เดี๋ยวบันไดน้องซันก็จะเลือกให้เองนะ
แล้วก็คุม
เอาเป็นบันได แบบนี้แล้วกัน อุ้ย กดผิด บันไดแบบนี้นะคะ
บันไดทราย ต่อไปเราก็ต้องทำแบบว่า
ก็ เราต้องไปเริ่มทำตั้งแต่เริ่มต้นนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็จะแบบ มันก็อาจจะแบบดู รกนิดนึงนะ เดี๋ยวเราต้องไปทำข้างใต้นะ อุ้ย บางคนก็อาจจะทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
เดี๋ยวผมพอทำเป็นนะครับ
เดี๋ยว อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะให้วิ่งทำบันไดนะคะ
ใช่อุ้ย ต้องหา
โอ๊ย ตกใจหมด ว้าย
มันต้องหาอะไรมาลองแล้วอะ
โอเค เดี๋ยวเราก็จะมา สร้างแบบนี้เหรอ อ๋อ เป็นขั้นบันไดแบบนี้
หาอะไรมาลอง
เอ้ย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยว ทำยังไง
มา
นี่
โอ้ยได้แล้วได้
เราก็จะทำเป็นประมาณนี้แล้วกัน เราก็จะออกแบบ เป็นแบบของเรานะคะ อุ้ย เพื่อนๆก็อย่าลืมรับชม EP 1 นะคะทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้รับชมเนี่ย ก็ ดูคลิปนี้ให้จบก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยไปดู คลิป EP 1 อุ้ย ตรงนี้เราก็อาจจะทำพลาดนิดนึงนะคะ นี่บันไดของเรา ก็จะมาลงตรงนี้ เป็นไงล่ะทุกคน เจ๋งไหมล่ะ อุ้ย นี่ก็จะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะ อุ้ย ลง โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองไปลงให้ดูก่อน อุ้ย คลิปหน้าแล้วก็อาจจะมาแบบตัดต้นไม้อะไรนิดนึง หรืออาจจะเป็น EP สุดท้ายเลยก็ได้ นี่ก็จะลงมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยตก ตกทุกคน แล้วเวลาขึ้นไปก็กระโดด บินไปก่อน
มีคนเอาอีกคันหนึ่ง
ไม่เป็นไรหรอก แล้วเราก็บินมาแบบนี้ ก็กระโดด กระโดด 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 นี่ แล้วก็ลงไปนะคะ อุ้ย นี่ก็จะเป็นบันไดของเรา แล้วสำหรับคลิปนี้ เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะแบบ มาตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตัดต้นไม้มาด้วย
ได้
บ๊ายบาย